วันนี้แอนชวนมาหรอยจังฮู้ยกซดกับแกงผักหวานปลาเห็ดฟางปลาแห้งกันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้แอนจะมาบอกเคล็ดลับการทำแกงผักหวานยังไงให้เข้มข้นหอมร้อนได้สูตรนี้ไปบอกเลยว่าจะกลายเป็นเมนูประจำบ้านไปเลยค่ะว่าแล้วก็ไปเตรียมทำกันเลยค่ะเพื่อนๆปลาแห้งที่แอนใช้วันนี้ก็เป็นปลาช่อนแห้งค่ะเพื่อนๆแอนก็จะนำปลาแห้งไปย่างอีกรอบก้อนนึงค่ะการย่างแบบนี้นะคะ
ได้
จะทำให้เขากรอบแล้วก็มีความหอมมากๆพอเอาไปแกงก็จะช่วยชูความหอมของปลาแห้งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเครื่องสำหรับตำก็มีพริกชี้ฟ้าแห้งตามด้วยพริกขี้หนูแห้งลงไปความเผ็ดตามชอบได้เลยค่ะแล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาจากนั้นก็ตำให้แหลกเลยตำแหลกดีก็ตามด้วยกระเทียมกับหอมแดงลงไปจากนั้นก็ตำให้แหลกอีกครั้งค่ะเพื่อนๆตำแหลกดีแล้วก็ตามด้วยกะปิลงไปเพื่อนๆจะนำกะปิไปย่างก่อนก็ได้นะคะยิ่งช่วยเพิ่มความหอมให้กับเครื่องตำตำให้เข้ากันจากนั้นพักไว้ก่อนค่ะปลาแห้งที่ย่างไว้ก็เย็นตัวลงแล้วนะคะแอนก็จะนำปลาแห้งมาตำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะปลาแห้งที่เอาไปย่างจะกรอบไม่มีความเหนียวเลยค่ะเพื่อนๆตำแค่พอแตกประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะจากนั้นก็ไปตั้งหม้อเตรียมทำกันเลยตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องที่เราตำไว้ลงไปได้เลยค่ะละลายเครื่องตำให้เข้ากันดีเลยค่ะจากนั้นก็รอจนกว่าน้ำแกงจะเดือดพอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยผักหวานปลาของเราลงไปได้เลยค่ะผักหวานปลาแบบสดๆยอดอ่อนๆน่าร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆใส่ผักหวานปลาลงไปแล้วก็ตามด้วยปลาแห้งลงไปได้เลยปลาแห้งเพื่อนๆจะใส่เป็นปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นปลาช่อนเลือกไส้ตามความชอบได้เลยพอผักหวานสุกนิ่มดีแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางลงไปได้เลยวันนี้ได้เห็ดฟางแบบดอกตุ่มๆดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะแอนชอบมากๆแอนก็จะปรุงรสเพิ่มแค่น้ำปลานะคะบางสูตรเขาก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆก็เลือกปรุงตามความชอบได้เลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับเมนูแกงผักหวานปลาเห็ดฟางปลาแห้งสูตรนี้บอกเลยว่าน้ำซุปหอมเข้มข้นถึงเครื่องมากๆปลาแห้งที่ใส่ไปก็หอมมากๆค่ะเพื่อนๆได้เมนูนี้นะคะฝนตกตกสดร้อนร้อนว่ามันร่อยได้แรงอกจริงๆค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองทำเมนูนี้นี่แอนแนะนำเลยค่ะบอกเลยว่าถ้าได้ลองร่อยติดใจแน่นอนค่ะ